ผมกับแม่ อ่าบอกต้องขอบคุณแม่ด้วยดีครับที่บอกได้จริงเพราะว่าแนะนำมาว่าให้ไปวัดนี้วัดนี้วัดนี้ด้วยเพื่อให้ตัวเองสบายใจแล้วคุณแม่สบายใจด้วย
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะสบายใจขึ้นไหมคะ
ก็เอ่อพอได้ทำแล้วก็สบายใจแหละครับพอเราเห็นแม่สบายใจเราทำเราก็สบายใจ ตอนนี้พอมีโอกาสได้ไปทำงานที่ไหนไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยครับก็ถ้ามีเวลาเหลือก็ ไปไหว้พระแต่ว่า ไม่ใช่เป็นจุดประสงค์แก้ปีชงหรอก คือ เอ่อมีโอกาสได้ทำบุญบ้างเวลาไปวัด ล่าสุดไปเชียงใหม่มาก็ไปไหว้พระมาอะไรเงี้ยครับ
ดูแล้วเชื่ออะไรเรื่องพวกนี้ไหมคะ
จริงๆเราก็ฟังไว้นะแต่ว่าไม่ไม่ถึงกับงมงายแล้วก็เชื่อมากขนาดนั้นแต่ว่าผมว่าถ้าเกิดพอเรารู้ว่าปีนี้ปีชงเราจะได้ คิดทำอะไรเราจะได้มีสติกับมันมากขึ้นเพราะว่าเรื่องบางเรื่องเราอาจจะ อาจจะโดนอาจจะซวยโดยที่มันไม่ได้เกิดจากเราด้วยซ้ำ ฉะนั้นอะไรที่มันมันจะต้องเกิดจากปากเราหรือเกิดจากตัวเราจริงๆอ่ะเราจะได้ต้องระวังให้ถูกเพราะเหมือนเป็นคู่มือนิดนึงประมาณ
อย่างตั้งแต่ต้นปีเองมีเรื่องเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างไหม
ตอนนี้ยังไม่มีครับยังไม่มีจริงๆหรือว่าเอ่อด้วยความที่เราคิดว่าจริงๆแล้วเวลาเราทำอะไรระวัง ปกติจะโดนทักเรื่องแบบ เอ่อ ระวังระวังงานที่เรา รับปากมาแล้วทำเยอะซ้อนกันมันจะทำให้เราเนี่ยสุขภาพแย่หรืออะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะโดนเรื่องนี้ก็คิดในแง่ดีครับถือว่าเป็นชงดีแล้วกันแต่ว่า เราก็ต้องตกลงอะไรหรือจะทำอะไรก็ต้องต้องดูดี
มีชงเรื่องสาวๆบ้างไหม
ๆไม่มีเลยครับ
มีเพื่อนชงมาให้ไหมคะ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีฮะ ยังไม่มีเลยครับ ยังไม่มีครับไม่มี
ตอนนี้เมื่อไหร่จะชวนสาวไปเล่นน้ำสงกรานต์
จงหัวใจ
อ้าวสงกรานต์ชวนสาวไปต่างประเทศเออผมพาคุณแม่ไปเที่ยวญี่ปุ่น อ่าเห็นไหม
ไม่ได้มีแฟนอยู่ไทย
เวลาเอาออกเขาออกให้หมดทุกประโยคงี้ ก็ก็คือคุณแม่อยากไปญี่ปุ่นนานแล้วครับก็เลย ถือโอกาสสงกรานต์ปีนี้ก็เลยพาคุณแม่ไปสักประมาณ สามสี่ วันครับแต่ว่าน่าจะเจอคนไทยเยอะฮะที่นู่น
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ครับประมาณนั้น
ที่ที่คุณแม่อ้อนไปญี่ปุ่นเนี่ยเพราะว่ากลัวเราแบบไปหาสาวๆหรือเปล่าพี่เกรทแม่ห่วงไหมอ่ะ
แม่แม่ห่วงครับแม่ห่วงแต่แม่แม่ไม่กลัวหรอกครับว่าผมจะไปหาสาวแม่ไม่กลัวก็จริงๆแล้วผมผมตั้งใจจะพาแม่ไปด้วยอยู่แล้วแล้วก็คุณแม่ปีนี้ก็ว่างพอดีช่วงสงกรานต์ก็เลย ไหนๆเราก็ไปมาหลายครั้งแล้วอ่ะก็เลยจะพาคุณแม่ไป
พี่เกรทตอนนี้ไอจีล้านหนึ่งแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
เป็นไงคะ
ซื้อมาห้าแสน ก็ก็เพิ่มดีใจนะจริงๆดีใจแล้วผมว่ามันเอ่อ ผมว่าทุกวันนี้ ไอ จี มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เหมือนกับ ทำให้คนได้รู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ดีใจที่ที่มีคนติดตามต้องขอบคุณแฟนๆด้วยแหละครับ
meeting เหมือนคนอื่ มาแบบอะไรอย่างงี้
ก็ก็คิดอยู่เหมือนกันนะก็อยากขอบคุณเขาแหละจริงๆก็ขอบคุณร้านค้าขอบคุณ แฟนคลับ
ร้านเรา
ขอบคุณ เออขาประจำขาจรหลายๆคนที่ที่ที่เข้ามาแต่ว่าแต่ว่าเขาก็น่ารักนะครับพอบอกว่าไม่ให้เขาก็ไม่ไม่ค่อยมีไม่ไม่ค่อยฝากเท่าไหร่
มีคนมาเมาว่าเอ๊ะเราถึงร้านได้ยังไง
เออก็ได้ยินมาเหมือนกันนะแต่ว่า
เราน้อยไหม
ไม่น้อยหรอกคือจริงๆมันมันก็ แล้วแต่แล้วแต่คนจะคิดเนาะ
ว่าเราซื้อมาห้าแสน
ว่าเราซื้อมาเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไร
รอเล่นไม่น้อยเนาะไม่น้อย
<laughs> ประมาณนั้น ไม่น้อยครับไม่น้อยไม่น้อย
เพราะบางคน
ข่าว มีข่าวมีเอ่อที่บอกว่ามีแฟนคลับไม่สบายแล้วพอได้ฟังเสียงเพลงพี่เกรทแล้วหายป่วยเลยที่เป็นมะเร็ง
ฮะ เออโหยขนลุก ไม่คือคือมีน้องแฟนคลับคนหนึ่งเขาเอ่อจากที่พี่ๆเล่าให้ฟังนะพี่ๆแฟนคลับเล่าให้ฟังว่าน้องเขาเป็นมะเร็งพอเขาเขารู้ข่าวปั๊บเขาก็ช็อกไปเลยเหมือนเหมือนรู้รู้ว่าตัวเองเป็นน่ะ เขาก็ช็อกไปแล้วแบบว่า หลับไปประมาณแบบสองสามวันแล้วยังไม่ตื่นอะไรเงี้ย เอ่อแล้วเหมือนเหมือนพี่ๆแฟนคลับเราก็รู้จักเขารู้จักน้องคนนี้ด้วยรู้จักแฟนเขาอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเขารู้อยู่แล้วว่าชอบเรา ก็เลยอยากได้กำลังใจเราก็แบบเฮ้ยอยากช่วยมากจริงๆคือโอเคก็เลยพี่เขาบอกให้เราอัดคลิปไปให้เป็นกำลังใจให้น้องเขาหน่อยเราก็อัดคลิปไปให้เอ้ยอัดอัดคลิปเสียงไปให้ ก็บอกว่า เอ่อทุกคนอ่ะมันก็มีปัญหาอะไรที่มันแตกต่างกันเนาะก็อยากให้สู้ๆแล้วก็เราเป็นคนหนึ่งที่แบบ อยากเป็นกำลังใจให้เขาอยากให้เขาตื่นขึ้นมาแล้วก็มีกำลังใจในการสู้ต่อไปเพราะว่าคนบางคนเจอปัญหาไม่เหมือนกันก็เป็นกำลังใจให้เขาประมาณนี้แล้วเราก็ได้ได้ feedback มาว่าแฟนเขาอะเอาไปเปิดเปิดให้ให้แฟนเขาฟังฟังฟังตอนที่เขาหลับอยู่นี่แหละแล้วเขาก็ฟื้นขึ้นมา
แล้วพี่เกดได้มีโอกาส
เฮ้ยขนลุกไม่คือจริงๆเขาอาจจะอยากฟื้นอยู่แล้วอะไรนะฮะ
ได้มีโอกาสถามข้างในต่อไหมว่าเออน้องเป็นยังไง
อาการเป็น
ก็แฟนคลับก็เล่าเล่าให้ฟังครับว่าตอนนี้น้องเขากำลังใจดี เราก็ จริงๆสิ่งที่ผมทำอ่ะมันมันไม่ได้มันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรหรอกตัวผมเองอ่ะผมรู้สึกว่า ถ้าเกิดมีใครที่ต้องการกำลังใจแบบนี้แล้วเราสามารถช่วยได้มันมันสบายมากอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งพอเราทำแล้วพอมันเป็นผลลัพธ์ที่ดีอ่ะ มันทำให้เราดีใจแล้วถ้าเกิดสามารถ ถ้าผมสามารถช่วยใครได้ในประมาณนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยผมผมยินดีเสมอครับประมาณนั้น ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ